สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินดาเยี่ยมธนาพฤกษ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุจิตรา พงษ์สนิทค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพุทธิกันย์ ประคัลภ์พงศ์นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาเสนอเรื่องการทำริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นฟางสำหรับติดกล่องของขวัญนะคะ ในโอกาสต่างๆ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการทำโบนะคะ ติดกล่องของขวัญนะคะ ด้วยริบบิ้นฟางแบบนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นฟาง กรรไกรนะคะ สกอตเทปใสนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ดึงโบออกมาแล้วกลับโบนะคะ นะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ติดสกอตเทปด้านในของโบ ให้เป็นรูปแบบวงกลมแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงออกมา จับ จับวงกลมไว้นะคะ แล้วก็หมุน ให้สกอตเทปที่ติดผ่านนิ้วเรานะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบหก รอบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วแปะสกอตเทปด้านหลังนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นแล้วเนี่ย พับโบลงนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วตัดค่ะ นะคะ ตัดด้านข้างของโบนะคะ นี่นะคะ ตัดสองข้างให้เท่ากันนะคะ อีกหนึ่งด้านนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ อย่าให้เล็กเกินไปนะคะ ถ้าเล็กเกินไปเนี่ยโบจะขาดง่ายค่ะ นะคะ เสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จับกึ่งกลางนะคะ แล้วประกบเข้าหากัน อย่างนี้นะคะ แล้วตัดนะคะนำนำโบเนี่ยนะคะ ตัดเพื่อจะมัดตรงกลางนะคะ ผูกเงื่อนตายนะคะ ดึงให้แน่น นี่นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ จากนั้นมาถึงวิธีการดึงนะคะ ดึงแยกออกมา นี่นะคะ ให้นำด้านในสุดนะคะ โบด้านในสุด ให้ผ่านนิ้วกลางนะคะ ขึ้นไป นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะสลับกัน ผ่านนิ้วโป้งนะคะ สลับกันอย่างนี้นะคะ นะคะ ดึงให้ผ่านนิ้ว นี่นะคะ หนึ่งด้านไปจะได้แบบนี้นะคะ ยังไม่เป็นดอกใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำลักษณะเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โบติดกล่องของขวัญ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ